อันนี้ก็จะบินด้วยโหมดเลขแปด อันนี้โหมดเลขแปดครับ ซูมได้ซูมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆในสมาชิกในแก๊งทุกคนนะครับ YouTube ไลน์ Facebook นะครับผม ผมพล N สาม F ดี วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาทำงานนะครับ ซ่อมแล้วก็ setting ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ สี่ห้าศูนย์ นะครับ เป็น Huey นะครับผม อันนี้ก็ body นะครับก็ นี่นะครับก็มีกระจกหลุดแล้วก็มีรอยแตกนะครับ กระจกหน้าก็ตรงนี้นะครับแง้มได้แต่ตรงนี้ไม่ไม่ใช่เป็นหานะครับ เพราะว่ามันไม่ได้หลุดหายไปนะครับ มันยังอยู่ก็เดี๋ยวติดกาวได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับหลุด ส่วนรอยแตกร้าวก็เดี๋ยวซ่อมภายในได้นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วเขายังไม่ได้พังนะครับ body ไม่ได้ถือว่าพังยังใช้งานได้นะครับผม นี้ขาสกีหักนะครับ ก็โอเคครับ ส่วนที่ตัวลำนะครับ เป็นกล่อง K-bar นะครับ แต่ว่าเจ้าของต้องการบินด้วยระบบ จี พี เอส เอช วัน นะครับผม ก็เดี๋ยวทำการถอดกล่อง K-bar ออกและติดตั้งกล่อง เอช วัน นะครับ ตอนนี้ก็อะไหล่ชุดหาง นี่นะครับ กลไกตรงนี้เป็นหางยกนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็น Huey นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำการแก้กลไกตรงนี้นะครับ เพราะว่ากลไกที่หางฝืดนะครับผม ก็โอเคครับ เจอปัญหาแล้วเดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ ส่วนชุดไฟเดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าชุดไฟทั้งยกพิษและกันหางมอเตอร์ speed ทำงานปกติหรือเปล่านะครับผม ส่วน mechanic ที่ตัวลำก็ตรงจุดไหนที่ใช้ไม่ได้ก็รื้อเปลี่ยนนะครับ อ่ะลุยกันครับเพื่อนๆ ไปครับ ครับผมตอนนี้เราก็ทำการเอากล่อง K-bar เก่าออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่กล่อง เอช วัน แล้วก็ทำชุดฐานไม้นะครับ ที่จะต้องติดตั้งลงไปที่ body กับตัว frame เพื่อยึดเข้าหากันนะครับผม อันนี้ของเดิมเนี่ย อันนี้ก็คือทำมาแบบนี้นะครับ อันนี้ของเดิมที่ทำมา ผมจะต้องทำการปรับปรุงนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจุดวางอ่ะมันยังไม่โอเค แล้วก็ไม่ค่อยมีความแน่นหนานะครับ เดี๋ยวก็จะปรับแก้ให้แล้วก็จะมีหลุดหายไปด้วยนะครับ ชิ้นนี้ เดี๋ยวก็จะเสริมให้ โอเคครับลงมือกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ขาสกีนะครับ ก็ซ่อมเข้ารูปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หักไปนะครับผม แล้วก็ตัวอะไหล่ที่ตัวลำนะครับผมก็ทำการ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ คราวนี้ก็ เหลือแค่ บรรจุ body กับตัว frame เข้าหากันนะครับ แล้วก็เซตกล่อง จี พี เอส H หนึ่ง แล้วก็ลองทดสอบบินกันดูครับ ไปลุยครับ ครับผมตอนนี้ก็ประกอบ ตัว frame ลงไปใน body เรียบร้อย แล้วก็ทำตัวฐานไม้ที่มัน ผุแตกร้าวนะครับ ผมหัก ก็ซ่อมให้หมดเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ผมจะ test ให้ดูนะครับ ครับผมขาสกีก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้นะครับใบพัดเนี่ย ต้อง balance เพิ่มนะครับ เพราะว่าหนักไปข้างหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่ามันถูกการพ่นทำสีมานะครับ เห็นไหมครับว่ามันหนักหนักอยู่ด้านหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวต้องไปลองบินดูก่อนนะครับ เพราะว่าใบพัดเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะงอนิดๆ เวลาบินแล้ว track มันจะแตกนะครับ มันก็จะมีผลกับตัวลำก็ถ้าเกิดว่าบินแล้ว track แตกน่าเกลียดลำสั่นจริงๆ ก็ต้องเปลี่ยนใบพัดนะครับ อันนี้แจ้งพี่เจ้าของไว้ โอเคลุยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ทำการ Data Link เสียบเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เชื่อมต่อได้นะครับ ดาวเทียมก็จับได้นะครับ แล้วก็ กำลังจะ set swash plate แต่ swash plate เพี้ยนไปเยอะมากนะครับ ประมาณ สี่จุดเจ็ด องศานะครับ อันนี้นะครับผมต้องเซต นะครับให้ได้ค่าที่ดีที่สุดนะครับผม อันนี้ก็ชุดไฟเป็นชุดไฟ ชุดไฟเดิมติดลำมานะครับ ชุดไฟของ อี แม็ก นะครับผม ก็ต้องลอง test ดูนะครับ ถ้า test บินแล้วบินได้ผ่านก็ถือว่าโอเคจบ แต่ถ้า test บินแล้วชุดไฟไม่ไหวยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เบื้องต้นนะครับที่จะต้องไปทดสอบ test บินก็คือ test ชุดไฟกับ test base นะครับผม base มีโอกาสที่จะ track แตกได้นะครับ โอเคครับ ลงมือกันครับผม เดี๋ยวไปลุยกันเลย ครับผมตอนนี้เราก็ถึงสนามแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนนี้เสียบ Data Link เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ป้อนไฟเลี้ยงเข้าไป ตอนนี้พบดาวเทียมอยู่ สิบเจ็ด ดวงนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการ calibrate stick แล้วนะครับผม calibrate compass แล้วที่เหลือก็ทดสอบบินกันนะครับ ไปลุยกันครับเพื่อนๆ
เลย เสียดิยอมเสียมีบริษัทเสียตังค์ ไม่พี่ไม่เป็นไรหรอก ก็คุยว่าเขาให้หรือเปล่าก็พาอยู่อยู่ผมถ้าเขาให้ก็จะขายให้ถ้าไม่เอาก็พระ ถ้าเราคิดเป็น
จะไม่เลยเนาะ นี่ครับผมตอนนี้ลมพัดไปทางนี้นะครับ เราหันหางขวางให้ลมนะครับเพื่อเช็คการทำงานของกล่องนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเช็ค stabilize นะครับ ถอยหลัง ปล่อยนะครับ เลี้ยวซ้ายปล่อยเบรกนะครับขวา ปล่อยเบรกนะครับผม หันหาง ปล่อยเบรกนะครับถอยหลัง ปล่อยเบรกนะครับ เดินหน้า ปล่อยเบรกนะครับผมโอเคครับ ตัวนี้หางเป็นสายพานนะครับแล้วก็แก้กลไกที่มันฝืดให้แล้วนะครับ กลไกสายพานมีการสีฝืดนะครับผม อันนี้นะครับบินด้วยโหมดวงกลม ซูมได้ซูมนะครับ อันนี้ก็จะบินด้วยโหมดเลขแปด อันนี้โหมดเลขแปดครับ ซูมได้ซูมนะครับ ทีวีใช้สี่ห้าศูนย์นะครับงานซ่อมเซตนะครับผม ก็ตัว body ต้องทำใหม่หมดเลยนะครับตัวฐานของ body นะครับผม แล้วก็ตัวลำนะครับทำการแก้ไข mechanic ต่างๆนะครับ โอเคแล้วก็เบรกนะครับเป็น normal ปุ๊บลำก็จะเบรก นะครับ นี่ครับผมปล่อยปุ๊บก็เบรกนะครับ โอเค ครับผมจาก คลิปที่บินนะครับ ก็คืออันนี้คือเรามาบินเพื่อเช็คนะครับว่าตัว เบสของเขานะครับแท็กแตกหรือเปล่านะครับ จากอาการที่บินนะครับ ก็ดูนิ่งดีนะครับผม คือเบสตัวนี้ก็คือใช้ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ แล้วก็กลไกหางที่แก้นะครับ ก็ผ่านนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แก้กลไกหางตัวหางจะมีอาการล็อกและไหลนะครับผม โอเค ส่วนตัว body ฐานที่แตกพังมานะครับ ก็ซ่อมให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สังเกตจากนี่นะครับ เวลาเรา ยกตัวลำนะครับ เห็นไหมครับ ตัวลำไม่มีการขอกแขกนะครับผมของเดิมมัน ตัวเนื้อไม้มันตกกระแทกแตกร้าวมานะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ตัวเนื้อไม้เดิมนะครับ เดี๋ยวเรายึดน็อตเกลียวปล่อยไปยังไง มันก็หลวมอยู่ดีนะครับผม เวลาบินมีการสั่นเนี่ย ตัวเฟรมเนี่ยอาจจะหลุดออกจาก body นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวลำตกเสียหายได้ อันนี้ก็แก้ไขให้แข็งแรงนะครับ ตามคลิป ส่วนขาสกีก็นี่นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ ขาสกีหักมานะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่สำหรับลำนี้นะครับ มีความจำเป็นต้องติดกล่อง จี พี เอส อยู่ด้านนอกนะครับ เนื่องจากว่าไซส์มันเป็นไซส์สี่ห้าศูนย์นะฮะ แล้วก็ตัวลำเนี่ยมันเป็น body รุ่นรุ่นเก่านะครับผม เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้วางกล่อง จี พี เอส ไว้ด้านในตัวลำได้ง่ายๆนะครับ ถามว่ามันมีจุดวางไหมมันมี แต่พอเวลาเราไปวางในจุดอับเนี่ยมันจะรับจะมันจะรับดาวเทียมได้จำนวนน้อยนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ดีต่อการบินในโหมด จี พี เอส นะครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับผม แต่สำหรับไซส์สี่แปดศูนย์นะครับ หรือตัวลำรุ่นใหม่ๆที่ออกแบบมาเพื่อให้เอาตัว จี พี เอส ฝังไว้ในตัวลำ อันนั้นใส่ได้แน่นอนครับ ไม่มีปัญหาใดๆ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม มาเล่น อาร์ ซี กันครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ สวยๆเลยครับผม Huey สี่ห้าศูนย์ครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ